ม้วนและบัดนี้ เริ่มจะชินแล้วนะคะคุณ เอ้ย ไม่ได้ห่วงแม่แหละบัดนี้แม่ก็ห่วงกินอยู่บัดนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า มาเล่นกับพี่แล้ว
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
กินน้ำรอโอ้กินหญ้ารอผุ่นแม่พาลูกเขาห่มละผุ่น <laughs> กินหญ้ารอน้ำพี่ปีน้ำมาแล้วสองแม่ลูกออกมากินหญ้าร้อนก็เข้าร่ม ผุ่น ลูกพาไปแม่กะไป ลูกพาอยู่ห่มแม่กะอยู่ลูกพาออกแดดแม่กะมา เอ๊ยิ้มหวานเลยพี่ปีน้ำมาแล้ว มามาลูกมามากินน้ำแล้วเร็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 ว
ว่าเจ้าขันมากันลิ้น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อันนี้ตัวก็ลมบ่ได้
มาแม่
ไป
มากินน้ำ ห่วยบ่อยากน้ำบ่ อิ่มหยาละง่วงนอนเต มาเร็วมาเร็ว มากินน้ำก่อน อันดับแรกต้องอาบก่อน ใบข้าวเล่นน้ำอีกบ่มาเด้อมาเล่นน้ำน้ำพี่ปีเด้อ วิมาเร็วมาเร็ว มาเด้อมาเล่นน้ำน้ำพี่ปีเด้อ มาเร็วอาบน้ำน้ำพี่ปีอีกบ่ พี่ปีบอกอาบน้ำให้เย็นๆก่อนจังจะกินฝุ่นหันไปหาน้อง
เย็นๆก่อนค่อยกินน้ำ
มาเด้อล่ะมามามา บ่กล้ามาบ่กล้าออกจากไก่แม่ <laughs> กลับขึ้นไปหาแม่แล้ว <laughs> อาบให้เย็นๆก่อนเดี๋ยวจะกิน ชื่นใจว่าพี่ปีนอนเด้อวันนี้ ห่มใหม่ก็เย็นดี
เด้อครับ
ยัง
ให้น้ำ
แม่ตายกินหญ้าค่ำบักใหญ่เลยพุ่น
เล่น มาหับเด็กหน่อยเอาน้ำมาให้กินก่อน น้ำยางลงไปอยู่บน แดดบดอะไรกินหยาแดดบดก็กินหยากินเหล้า
แดดเริ่มอ่อนแล้ว กินน้ำเสร็จก็กินหญ้าต่อ ขี้โผองลงเลยวะ
ไกลเลยสิ
จนยืนหลับเนาะ
เย็นแล้วก็หลับ
จุกหญ้าจนหลับเลย แปนตับวะมองพี่ปีผูก แม่ตายกำลังเริ่มจะหากินหญ้าและเล่มหญ้ากินแหละคุณ
โตมันอีกย่างออกอีก ปล่อยออกนอก
วันหลังมาก็ปล่อยสู้ออกยาวๆ ปล่อยยาวไปเรื่อยปล่อยยาวไปเรื่อยผูก ยาวแห้งหลายจะบ่กิน
กินน้ำก่อนไม่ค่อยกินหญ้า
เนาะ ตั้งกินน้ำตั้งกินหญ้าจังใด พูน เย็น
หาเล่นน้ำ
อิ่มแล้วกินหญ้าต่อละ
กินน้ำไม่ออกมา
ตูดยังไม่เปียกอาบตูดก่อน เด็กน้อยเอ้ยเล่นน้ำอีกบ่ เด็กน้อยเล่นน้ำอีกบ่ เด็กน้อยอยู่สาย <laughs> เด็กน้อยเอ้ย ทั้งพี่อยู่ทั้งพี่ ข้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่น้ำพี่ปี ข้าวอยู่น้ำพี่ปี มาเล่นน้ำน้ำพี่ปีแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วปุ๊บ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 พ่อไปหาแม่ พ่อเอาน้ำไปให้เล่นอีก มาแล้วมาแล้วเดินมารับพ่อไหม เดินมาหาพ่อไหม เอาน้ำไปให้เล่นอีกรอบ กินน้ำแล้ว ภาพอาจจะมั่วในเด้อค่ะแม่ๆ เพราะว่าซูมเอา ยืนอยู่ในห่มร้อนแดด นี่อาบอีกรอบ แม่ก็ออกมาหากินหญ้าค่ะ เดี๋ยวแดดบดบดกะเริ่มจะกินหญ้าต่อ พี่ปี อาบดินแล้วบัดนี้ อี มามาตามมาเร็วตามมาเร็ว มามามาเอออุ้ย มามามาเร็วมาเร็วมาหาพี่แล้ว อุ้ยกล้าออกมาไกลแล้วออกมาแล้ว มาพี่ปีแล้ว มาลูกมามาเอาน้ำเร็ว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  นี่เราเล่นกับพี่ปีแล้ว หนูออกมาหาพี่ปีแล้วเย่เย่ หนูกล้าออกมาไกลแม่แล้ว แม่ก็หากินหญ้าเสยด้วยค่ะ เด่นน้ำกันเอ้าพี่กันน้อง มวนบ่ลูกเอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วฮะไปอาบน้ำน้ำพ่อปะ ไปบ่ ไปใกล้ๆถังน้ำเลยปะ ไปบ่ มาเออไป เฮ้ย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  เป่าเล่นใต้ถังน้ำ กล้าออกมาไกลแม่แล้วนะมาอยู่กับพี่แล้วเฮ้ย พี่เพิ่น น่ารักมากนู่นแม่อยู่นู่นนะ
น้อง
กวมหน่องไว้แล้ว พี่กระได กอดหน่องไว้ ไปไปปะกันไปเข้าห่มมันห้อน เริ่มจะไม่กลัวแล้วนะคะ เริ่มจะออกมาไกลแม่แล้วไปแล้วตามพ่อไปแล้วพ่อพาไปหาแม่ ไป อาบน้ำแล้วก็ไปหาแม่ตัว มาเร็วมาเร็วเล่นตามตูด <laughs> มามามาเอาน้ำพอเร็วๆ เอาละบัดนี้เริ่มมาอยู่น้ำพีละบัดนี้เอา พุ่น ไปนอนหมุนเขาละบัดนี้ โอ้ยนอนเล่นแล้ว พี่ก็ยืนเฝ้าตัว สนุกเขาเลยพุ่น อันนี้ก็สิกวมน้องไว้อย่างเดียว พุ่น พุ่น ม้วนแล้วบัดนี้ เริ่มจะชินแล้วนะคะพุ่น เอ้ย ไม่ได้ห่วงแม่แหละบัดนี้แม่ก็ห่วงกินอยู่บัดนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า มาเล่นกับพี่แล้ว โอ้โหพี่ปีสนุกใหญ่เลยกินน้ำเสร็จเล่น น้ำแล้ว